ผมโดนทุกคนผมโดนโอ้ยนายช่วยเราหรอขอบใจมากนาย
เราต้องต่อสู้กับตัวนี้
โอ้ยทุกคนไอ้นี่อีกแล้วโคตรอันตราย
เฮ้ย
โอ้ยอันตรายมากโอ้ยจะตายอ๋อ
หลบไป เออมาเซมี่มามิโปโก สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผม DZERO นะครับวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาช่วยน้องนั่นเองก็คือแซมเซเบอร์นะครับครั้งนี้ครับทุกคนมีคนคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้ผมแปลงร่างเป็นอินุมากิจากเรื่องมหาเวทผนึกมารนะครับทุกคนครั้งนี้ผมก็จัดให้ตามคำขอเลยนะครับเป็นเฮ้ยเฮ้ย ฮะเสียงอะไรเออช่างมันครั้งนี้ครับทุกคนผมก็จะแปลงร่างเป็นอินุมากินะครับมาช่วยแซมเซเบอร์นะครับทุกคนจะมีพลังของเขาด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมลองเอาให้ดูนะนี่นะครับผมทุกคนก็จะมี skill ของเขาด้วยนะครับทุกคนมันมันใช้ได้เฉพาะแบบว่าศัตรูอยู่ใกล้ๆนะอย่างเช่นเดี๋ยวผมลองเสกวัวมาแล้วกันนะวัวจ๋านี่คือวัวเอาเดี๋ยวผมลองเสกวัวมาครับทุกคนเนี่ยผมจะใช้ skill ให้ดูนะนี่ปุ๊บ นี่มันจะเป็นประมาณแบบนี้ครับทุกคนเป็นพลังของเขานะครับ นี่มีประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวลองให้ดูเบื้องต้นประมาณนี้นี่นี่ใช้อีกปื้อแบบนี้เลยแล้วก็เอาอีก เออประมาณแบบนี้ครับทุกคน มีอีกเยอะเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะหนึ่งแสน sub และกดติดตามไปถึงหนึ่งแสน sub เลยนะโอเคครั้งหน้าอยากให้ผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรเนี่ยทุกคนลองคอมเมนต์มานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไม่ว่าจะแปลงร่างเป็นใครในแอนิเมะจากเรื่องไหนเนี่ยทุกคนลองคอมเมนต์มานะครับโอเคไปดูในคลิปกันเลยนะครับผมเย่
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ Saber C สิบห้าอีกแล้วนะครับ
แซมมี่มามี่โปโก
หรือน้องแซมมี่ไม่ไม่มามี่โปโกะแล้วครับเบื่อแล้ว
มามี่ เฮ้ย
เบื่อยี่ห้อแพมเพิร์สแล้วนะครับจะไม่พูดมามี่โปโกะแล้วนะครับ
อ้าว
ชื่อแซมเฉยๆนะครับไม่ได้ชื่อแซมมี่มามี่โปโกะนะครับทุกคน
ไหนแซมอยู่ไหนอ่ะ
วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในโลก
อืม
อันกว้างใหญ่กับดวงอาทิตย์หนึ่งดวงนะครับ
โลกของ
ไปทุกคนตัดไม้เหมือนเดิมครับผมคอนเซปต์เรานะครับ
แป๊บนึงนะ ไปครับทีพีไปหาแซม
ก็วันนี้ผมมาเล่นคนเดียวนะครับผมก็วันนี้ผมมาเล่นคนเดียวนะครับทุกคน
อืม
ชุบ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 ชอบชอบชอบเอาฝนตก
อ้าวฝนตก เดี๋ยวผมปิดฝน ไม่เป็นไรเราจะปิดฝนให้
ตกเลยตอนนี้นี่
นะครับ
โอ้ฝนตกกำลังตอนกำลังตัดไม้ครับ
อ้าวฝนหยุด
เอาฝนหาย
<laughs> เอาไม้นรกไปแล้วกัน
โลกนี้นี่มันแบบแปลกประหลาดจริงเลยทุกคนพอผมบ่นว่าเฮ้ยทุกคนอยู่ดีผมก็ได้ไม้มาจากไหนก็ไม่รู้สองชุด
ไม้ ผมให้ไม้นายมันนรกไป ไม้สีฟ้า
อย่างไหนก็ได้มันแล้วครับโตครับเลยละกันโอ้ยครับได้ด้วยนึกว่าผมนึกว่าไม้นี่มันจะคราฟไม่ได้นะครับ
ได้สิ เราจะให้
ไป อย่างแรกครับที่ขุด
ให้อะไรไปดี
ก็ครับ
ให้ยาไปแสดงถึงความเป็นมิตร
ผมไม่ได้ลง WorldEdit มานะครับทุกคนมันสามารถตัดไม้ได้แล้วนี่เห็นไหมื
ย ด
นี่ไงโคตรเจ๋งอ่ะเอ้ยโต๊ะครับไม่ต้องขุดก็ได้
โอ้โหรวยจะจัด
เรามีไม้เยอะนะครับค่อยครับบอกเราไปขุดหินกันเถอะทุกคนนี่ขุดขุด
อืม จึ๊บ ขวดยา
เฮ้ยอะไรนี่ยาจากโอ้โหนายอีกแล้วใช่ปะดวงอาทิตย์ชัวร์เลยทุกคนดวงอาทิตย์ชัวร์
คุยกับดวงอาทิตย์ เดี๋ยวผมให้
ได้ยาฮิวมานะครับผม
ผมให้ที่ขุดสุดเทพไปแล้วกันนะครับ
ยาฮิวสองนะครับ
นี่
แบบ แบบแบบ
Fortune
แบบ แบบดื่ม
Fortune สาม
ยกขวดแล้วก็เปิดฝาแล้วก็พุงดึงดึง
ปึ๊บ
อ่ะ ดึงดึงดึงคืออะไรวะ
netherite มาแล้วโยน
ชึบ เฮ้ย ได้ที่ขึ้นเนเน netherite
เป็นไง
ว้าว
ลองขุดดูลองขุดดู
ขุดเร็วห้าเลยนะครับทุกคน แล้วก็ fortune สามด้วย
โอ้โห
เฮ้ยพระอาทิตย์นายนายนายอยากนายอยากเสกของมาได้ป้าคือแบบเราอยากเอาชีวิตรอดอ่ะ
โอ้โห โอเคพระอาทิตย์เนี่ย
เฮ้ยแต่ก็แต่ก็แต่ก็ดีนะเสกของมาแต่ก็ดีนะ
พระอาทิตย์จะไม่ช่วยคุณ
มันจะทำให้การเอาชีวิตรอดของเราง่ายขึ้นนะครับทุกคน เราเจอวัวเราควรฆ่าไหม
ปึ๊บ
เราจะฆ่านายดีไหม
ขวานขวาน
ไม่อะ นายไปฆ่าคนอื่นเถอะ
นี่ นี่
โอเคเราไปฆ่าคนอื่นเฮ้ย
นี่นี่ ลงไปเอา เอ้ย
เฮ้ยผมได้ไอ้นี่มา
ขวานนี้ใช่ไหม
ที่ตัดไม้ แต่ทิ้งอันเก่าไปเลย
โอ้โห
เชอ
โอ้โห อันเก่านี่ทิ้งเลยเหรอ
ผมได้จัดไม้มาแล้วเมื่อกี้มันมันดิน
เพราะอะ เอา
ครับทุกคน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่
ครับ
ผมกดผิด
เมื่อกี้ผมโดนระเบิด น่าจะเป็นระเบิดของ
ผมกด
creeper นะครับ
ผมกดผิด
อ๋อว้าไม่เฉย
<laughs> มันตายเลยเหรออะไรวะ มันตายเลยเหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
งงว้าไม่เฉยเลย
เฮ้ยเลย
โอเคครับทุกคน เอาตก
ทำยังไง
เอาแย่แล้วทุกคน ผมต้องเอ้ยเจอเจอเหล็กพอดี
ผมกดอะไรวะ
ผมขุดเหล็กก่อน เอาไปทำชุดเกราะนะครับ
ชาวบ้านเล่ร่อน เดี๋ยวจะให้ชุดไปนะครับนี่นี่นี่
จุ๊บ จุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ มัน fortune สามเลยทุกคน
Enchant Protect
โคตรถ้าขุด เอ่ อ อะไรนะ
เออ เดี๋ยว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 
fortune นี่คือ
อืม
fortune นี่คือขุดเราได้ ได้ ได้คูณ ได้คูณมาทุกคน อ่าใช่นะครับผม
Enchant
คือผมไม่ได้เล่น Minecraft นานนะครับ
DZERO Protection
เลย ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย
สี่ เฮ้ย
เฮ้ย เจออุ้ยสามารถแลกของได้ด้วย
โอเค
เราไม่มี emerald โทษที
นี่โยนให้โยนให้
นี่ไง นี่ไง
ผมให้ชุด netherite ไปเอ้ย
นี่ไงนี่ไง เอาดิ มาดิ อะไรจะสู้ไง
เอา
โอ้โห นี่ทุกคนผมเหมือนผมไปลง mod อะไรมาก็ไม่รู้นะครับ ผมจำไม่ได้ รู้สึกว่าตัวเองแบบกระโดดสูงขึ้นประมาณ
นี่
ศูนย์จุดห้า
ตึ๊บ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 
ชึบ ชึบ เฮ้ย อะไรนี่อยู่ดีก็มาจากบนฟ้า
อุ้ยของตก มาครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะปรากฏตัวนะครับทุกคน
มาจากไหนนี่
อินุมากิ
ทุกคนตอนนี้ผมกำลังหิวแล้วเว้ย
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะปรากฏตัว
เราหาอาหารเชิบ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะปรากฏตัว
เชิบ เชิบเชิบ
อินุมากิมาแล้ว
เชิบ
โอ
เชิบเชิบ
้
เฮ้ย ไม่มี ไม่มีโต๊ะครับ ต้อง เราต้องเผาอาหาร
โว้
เฮ้ย เฮ้ยใครนี่
โว้
ใครนี่
มาแล้วเว้
หนุ่มหัวขาว
ย มาแล้วเว้ย
ใครอ่ะ เฮ้ย เขามาให้อาหารเราแล้วเขาก็เดินจากไป นายเป็นใครอ่ะ
โว้ เอาไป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 โว้โหไปแล้วเว้ย
เฮ้ย ใครนี่
เอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีก
ทุกคน คนรู้จักคนนี้ไหม
ไปแล้วเว้ยโว้โห
ทุกคนรู้จักอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ อ๋อ นั่น
เฮ้ยนายอย่าตามเรามา นายอย่าตามเรามา
เขาไปไหนแล้ว
ชึบ
เดี๋ยวก็ชุบชุบ เอ้า
เฮ้ยฝนตกครับทุกคน
ไปอยู่นู้นได้ไง
เฮ้ยนาย
งง
นี่
ไปอยู่นู้นได้ไง
โว้
มันดีนาย นายชื่ออะไรอ่ะ
โว้
เฮ้ย ทุกคนอย่า ทุกคนรู้จักเอ้ย คนนี้มัน แป๊บนึง คือตัวนี้น่าจะชื่ออินุมากินะครับทุกคน
เรา
ทุกคนรู้จักกันปะ มาจากเรื่องมหาเวทย์ผนึกมาร
สวัสดี
เป็นเรื่องที่แบบ อื้อหือ สาวๆชอบ
สวัสดี
สวัสดี สวัสดี นายอินุมากิ
เราชื่ออะไรวะ มุกเดิมครับมุกเดิม
เราชื่ออะไรวะ เอ้างง
มาจาก
ลืมชื่อตัวเองเฉย
มาจากเรื่องวันพีซ
มาเรามาอ่ะฮะเรามาเรื่องวันพีซฮะนายมาอืมอืม
เราเรามา
วันหนึ่งเสียงหลงเสียงหาย
เรามาจากเรื่องวันพีซนี่นาย
อืม หนึ่งอะเรามาจากเรื่องวันพีซไม่ใช่แล้ว
อ่ะ
มาจากมหาเวทผนึกมารไม่ใช่หรอ
เฮ้ยพาม
ไอ้ลืมลืมคนอะไรเนี่ยลืมชื่อเรื่องที่ตัวเองอยู่โคตรงงพาม
นายรู้ได้ยังไง พาม
นายรู้ได้ยังไงเพราะว่าเราเคยนาเอ้ยเราว่าเราเคยดูยังไงล่ะ
อุ้ยสุดยอด
เฮ้ยแต่แต่แต่มาเจอในนี้นี่มันมันก็ดีใจอยู่แต่ว่าแต่ว่ามันมันก็ดีใจขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ของมุกเดิม หมัดยางยื
ขอลายเซ็นแต่ว่าไม่มีกล้อง
ด
เอ้ยน้องหมูเอ้า
หูทีเดียวตาย
เอานายข้าวหมูทำไมหมัดยางยืดไม่ใช่แล้ว
เอา เอาเหรอวินายจะมืดแล้ว
อะไรนายชื่ออะไรนะทานุกิป่ะ
เออใช่ใช่ใช่ทานุกิ
อ๋อเชียร์ทานุกิ
เราจะ
ผมเรียกเขาว่าทามุทาทานุกิ
มาปกป้องนาย
ทามุกะทามุโกะเราจะมาปกป้องนายโอเค
เราจะ ไปรู้กันเถอะ
โอเคทุกคนผมได้ทามากิเอ้ยเอ่อเอ่ออินุมากิอาคาโรโกะอาซิมาโตะ
เออ เออเอ้ย
อาซิมาตอยอ๋อไม่ใช่
นี่นายดูนะ
อินุมากิ
เราจะพาไปใช้
อินุมากิ
นี่
อินุมากิ
เฮ้ยแซมเป็นไร เดี๋ยวเราจะช่วยเองนะดูนะดูนะ
อะไรวะ นายนายนายไปฆ่าสัตว์ทำไมนี่
ดูความสามารถของเรา
ทุกคนดูนี่โอ้ยเสียงอะไรชวิงช่องชวิงนั่น
แป๊บนึงนะ นายอยู
โอ้ยเสียงอะไรชวิงช่องชวิง
่ ไกลๆเราไว้นะ พลัง
<coughs> ได้ยินแต่เสียงโอ้ยทุกคนนายจะมืดแล้ว
ของเรามัน แรงมาก
นายอยู่ไกลๆเราไว้นะพลังของเรามันแร้งมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่อะไรนี่
เดี๋ยวนะ โอ ยโอ้ย เอาละครับตอนคืนฮะ
เฮ้ยทุกคนตัวอะไรอ่ะ
ไหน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 ต้น
เฮ้ย นายตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนายเป็นใครตัวนี้ชื่อว่าส
อุสุนะ เฮ้ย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 
โอ้โอ้ย นาย
เฮ้ย
อืม
ทุกคนเขาสู้กันอุ้ยจะตายจะตายจะตาย
โอ้ยวิ่งไปนายวิ่งไป
ตายเฮ้ยทุกคนเขาสู้กัน
เออโอ้ย
โอ้โห
อู้เอ้า
ทุกคนผมโดน โดนนั่นน่ะประตูผีนั่นน่ะโอ้ยนายเราตาย
นี่ อ่ะ โอ้ยทุกคนโอ้โหเป็นการอะไรที่
ทานุกิเอ้ย
นี่นาย
ขอบใจมากทานุกิ
ทานุกิโอ้โห
ทุกคนซูนะซูคุนะใช่ไหมใช่ใช่ใช่ซูซูคุนะไหมใช่
อืม นายลงไป
โอ้พลังโคตรขี้โกงเลยอ่ะทีเดียวตายเลย
เออนี่เดี๋ยวผมจะช่วยหลบไปหลบไปนาย
อืม
ทำอะไรแซมมี่ไมมิปะโกะนี่
โอ้ยเขาสู้กัน โอ้โคตรนัว
ไหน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 อุ้ยอุ้ย
อ้าว แล้วแล้วคุณทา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 นุกิ
นี่
ทานุกิอยู่นี่
ตายตายตาย
นี่โอ้โอ้
นายหลบไปนายหลบไป
โอ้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 
แซมหลบไปแซมหลบไป
โอ้ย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  มาหนึ่งมาหนึ่งกินแก๊ปก่อน
นี่ทุกคน โอ้ยฉลามเฮ้ยตัวอะไรบ้างวะเนี่ย
กินแก๊ปก่อนทุกคน โอ้กินแก๊ปก่อนผมไม่มีอะไรที่จะสู้เขาได้เลยทุกคน
หลบไป อืม
ต้องให้คุณทานุกิช่วยโอเคคุณทานุกิ
ตาย โอ้ ยทุกคนรอดแล้ว
เคทุกคนก็ถ้าเมื่อกี้ถ้าเห็นชื่ออะไรด้านขวาก็คือผมเอาเอ่อผมเอาพี่ดีมาเปิดเซิร์ฟโอ้ยผมเอาพี่ดีหรือพี่ดีซีโร่มาเปิดเซิร์ฟไว้นะครับเพราะว่า
นี่ ไปไป ดีซีโร่ นายเดี๋ยวผมจะมาช่วย
โอเคเราไปเที่ยวกับทามุโกะเหมือนเดิมทามุทามุโกะนั่นมันนั่นมันพี่แตมหรือเปล่าวะ
ทาโมโกะ
ทานุกิดิเออ
ทานุกิ
โอ้ยโอ้โหเขาให้แบบแก๊ปแล้วก็
เรียก ชื่อให้ถูก
ยาฮิวเยอะมากเลยทุกคน
สักทีดีวะ
นี่ห้าขวดอะไรนี่
ไม่ช่วยแม่ง
เรียกชื่อให้ถูกสักทีดิวะเฮ้ย
โคตรเถื่อนอ่ะ
ไม่ช่วยแม่งเอ้า นายชื่ออะไรนะ เขียนสิเขียนเขียนเขียน
เออ
ชื่อนายมันเรียกยากอะแล้วเราก็เลยเรียกทามุโกะเอ้ยทามุกิเอ้ยทานุกิพามโอเคนารุโตะฮะ
นารูโตะ <laughs>
ไม่ใช่แล้วนายชื่ออะไรเอาดีๆ
อะไร อินุมากินารูโตะ
อีอีให้อินุมากินารุโตะไม่ใช่อันนั้นมันอุซุมากิโอ้มั่วไปเรื่อยเปื่อยเลยเนี่ยนายเนี่ย
<laughs> อินุมากินั่นแหละเออมาเราจะปกป้องนายเอง
โอเคเอาไปไหนอะไปด้วยไปด้วยโอ้โหทุกคนอยู่ดีผมก็วิ่งเร็ว
นี่นายไปนั่งเรือ
เฮ้ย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 ตัวอะไรน่ะ
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นาย
นั่งขี่เรือก่อน
อ่ะเดี๋ยวนะคนนี้คือ
เฮ้ยมีหมาป่าด้วยมีงูด้วย
งูพิษ
โอ้โหเราอยู่ในโลกอะไรเนี่ยมหาเวทผนึกมารปะเนี่ย
ตัวร้ายตัวดีเนี่ยผมไม่รู้ผมฆ่าให้หมด
โอ้
นี่นาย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 
อะไรครับเนี่ยเอาหมาหมาติดหมาติดหมาติด
ทั้งหมาทั้งงูนายไหมนี่
เอาหมาตายเอาไปไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไป
ออกตะลุยล่าหาวันพีซอ๋อไม่ใช่เราอยู่ในโลกมหาเวทผนึกมารชัวร์
let's go ใช่เราก็จะไปเราจะไปล่าวันพีซแหละจริงๆนะ
กินแก๊บก่อนโอ้ยอะไรอะ
ประตูล้างประตูนรกล้างนะครับทุกคน
ประตูเนเธอร์ทุกคน นายเราอย่าไปตีมังกรอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เราอย่าไปตีมังกรอีกเลยโอ้โหนายสุคุนะอีกแล้วเราไปก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะปก
ผมไม่ตีแล้วทุกคนมังกรอ่ะตีตีสุคุนะดีกว่าเฮ้ยทุกคนเขาสู้กัน
เราจะปกป้อง เออมา
ไปดูใกล้ได้ปะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเขาเปิดอะไรอ่ะ เปิดอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
มา มา
อะไรเวทเวทอะไรนะไอ อะไรช่างมันเถอะทุกคนผมไม่รู้นะครับจำไม่ได้ละ
นี่ เราจะเราจะปกป้อง
ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม
ปกป้องปกป้อง
ไอ้ท่าไม่ตายของซูกุนะทุกคน เปิดอะไรนะเปิดอะไรผนึกอะไรผนึกอะไรเอาช่างมันเถอะทุกคนจำไม่ได้นะครับ
เราจะ เอา แซมมาดูสินี่
รึบ รึบ
ฮีโร่กำลังนี่
รึบ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โหไม่เกี่ยวดีเราไม่เกี่ยวดีเรานาย
นายไป
โอ้ยโอ้โหเสียบตูดโดนเสียบตูด
นายไปใกล้ๆนายไปใกล้ๆ
ผมทุกคนหนีก่อน
เอ้ยแซมไปใกล้ๆ
หนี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 
อย่าเพิ่งอย่าทำแซม เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้ เออไม่ไม่
โอ้โห
เออทุกคนครับ
โอ้โหโดนผมโดนทุกคนผมโดนโอ้ยนายช่วยเราหรอขอบใจมากนาย
ทุก เราต้องต่อสู้กับตัวนี้
โอ้ยทุกคนไอ้นี่อีกแล้วโคตรอันตราย
เฮ้ย
โอ้ยอันตรายมากโอ้ยจะตาย
เราไป เออมาแซมมี่มามิโปโก
ทุกคนสุคุนะมันโหดมากเลยเอาตายแล้วเหรอเอาแล้วของเราอะ
นี่
ของเราหาย
โอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้อู้ยอุ้ยอุ้ยอันตราย
โอ้ยตายผมตายอีกแล้วทุกคนสุคุนะมันพลังขี้โกงอ่ะ
ไม่
ผมต้องรีบเก็บของก่อนโอ้ย
เออสิบร้อยพันมือ
นายช่วยฆ่าซากุนะซากุนะซาซากุระเออ
นายไม่มันตายแล้วนายไม่มันตายแล้วไหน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 ตัวนี้เหรอ
สุคุนะที โอเคทุกคน ชุบ
นี่นี่
ให้เขา
ทำร้ายแซมทำร้ายแซมนี่อืม
หายไปแล้วใช่ไหม โอ้ยรอดไปทีทุกคนโอ้ยไปหนึ่ง
ไปไปไป
เอากางเกงหาย
ไป
ไม่ได้ครับเดี๋ยวโป๊ะ
ออกไปมันน่าจะไม่มาทำอะไรนะครับ
แป๊บนึงทุกคนกางเกงหายแป๊บนึงนะเธอแป๊บนึงนะเธอ
ฮะ
what the fuck นี่กางเกง
เราจัดการมันให้แล้วนะ
เอากางเกงแล้วทุกคน ผมต้องรีบเก็บของ โอ้ย
นี่นี่
เราจัดการมันให้แล้วนะโอเคโอ้โหขอบคุณนายมาก
เออไป
นายแม่งโคตรเก่งเลยอ่ะ
นี่
นายนารูโตะ
เออ เออ
ไม่ใช่ทานุกิ
นารู เออชานุกิก็ชานุกินารุโตะก็นารุโตะวะ
สรุปเขาชื่ออะไรทุกคน
เฮ้ยตัวนู้น
ผมขี้ลืมอ่ะ
นายนายตัวนู้น
โอ้โหแก๊ปเต็มเต็มหน้าเลยฮะ
นาย ตัวนู้น
โอ้โห
จัดมัน
ไออุโมงค์ดำๆนั่นคืออะไรอ่ะโอ้ยเขาบินได้ด้วย
จัดมันตรงนี้เป็นของโกโจนะครับทุกคนใช่ปะ
โคตรเจ๋ง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปด้วยไปด้วยรอด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครับเป็นของ
เขาใช้
มาฮิโตะนะครับ
ใครใช้ท่าไม้ตายทุกคน
อืม
โอ้ยตัวร้ายนี่ว่ะ
ไป
โอ้ยชุบทุกคนผมชอบมากเลยตัวนี้
ไม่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 ฉันจะฆ่ามัน
เอ่อมันชื่ออะไรนะมามาฮิโตะปะใช่ทุกคนมันคือตัวร้ายที่ชื่อว่ามาฮิโตะทุกคนตัวนั้นน่ะ
เออมันมามันมา
บอกเลยหล่อบาดใจสาวอ่ะ
โอ้ย
ผมไม่มีดาบอ่ะโอ้ยเอาเฮ้ยนายจะโดนตีวะน่ะ ผมต้องช่วยเขาก่อน
เราไม่เป็นไรเราเก่งอยู่แล้วเราเก่งอยู่แล้ว
โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยผมโดน โอ้ยผมโดนกัดทุกคน
ตาย ตายตายผมกำลังตีให้อยู่
อ้าวเขาหายไปไหนแล้ว แล้วคุณคุณนารุโตะอยู่ไหนอ่ะไม่ใช่คุณนารุโตะ
เยี่ยม
เขาอยู่ไหนอ่ะตอนนึงเขาบวกอยู่เอ้าตายแล้วเหรอ
มันตายแล้ว ใช่
โอเค
เราโคตรซุปเปอร์พลังอะบอกเลยนะ
เอ่อมันคืออะไรอะนายนายเราได้อะไรมันก็ไม่รู้
ไหน
นายดูนี่
อยู่นี่เลยอยู่นี่
นายอยู่ไหนนายดูพลังนี่
ของมาฮิโตะป่ะอ๋อ
เฮ้ย ทุกคนผมได้พลังมาเขาให้เขาบวกกัน
เอาเลยเออนะจัด
อันนี้คืออะไร
โอ้ อู้
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้
อย่าเพิ่งอย่าทำลายแซม
ไป ตอมไว้
คือคนครับเดี๋ยวผมจะช่วยแซม
โอเคครับทุกคนจากที่ผมได้พลังของมาฮิโตะมานะครับผมจะร่วมสู้รบไปกับ
เราให้ ให้พลัง
กับทานุกิ
กับนะเออทานุกิก็ทานุกิ
อะไรอะเขาเขียนอะไรอะ
นี่
อะไรอะเราให้พลังกับนายเลย
พลังพลัง
พลังเนี้ยเหรอหรือนายมีพลังอื่นให้
เอาไปเลยเอาเอ้ยนาย
โอ้ยเขาเปลี่ยนสีได้ด้วย
เอาไปเลย
นายให้พลังนี้เราเหรอเอาไปเลยเฮ้ย
เรา เราไปแล้วนะ
คนได้เวลาหาของเล่นใหม่เราไปแล้วนะเอ้านายจะไปแล้วเหรอโอเคเราขอบคุณมากนะนายโอ้ทุกคนเขาเป็นคนใจดีมากเลยคุณทุนุกิคุณนารุโตะนาเซนกันพันปักษาจุกุเนตรวงแหวนอ๋อไม่ใช่
บ๊ายบาย เออ สักสักชื่อเนี่ย
เจอกันนะนาย
บ๊ายบายเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราต้อง
บ๊ายบาย นี่เอาไป
เราต้องจาก
นายให้เรามานายเอากลับไปมั่ง
เราต้อง จากลาอย่างเท่ๆดูนะ
แต่ว่าพลังเวทผมตอนนี้คือมันกากมาก
เออ ไง
เฮ้ยนายจะบินเหรอ
เราไปแล้วโว้
เขาบินไปแล้ววี
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้
โอ้ยทุกคนเขาไปแล้ว
ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนอย่าลืม
เอองั้นผมก็ขอจบคลิปแล้วกันนะครับทุกคน
เออนั่นแหละอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึงหนึ่งพัน
คลิปนี้ผมก็
ไลค์ให้ผมด้วยนะกดติดตามกดกระดิ่งช่องผมแล้วก็ช่องแซมด้วยนะครับผมข้างหน้าอยากผมแปลงร่างเป็นใครเนี่ยทุกคนลองคอมเมนต์มานะครับทุกคนบ๊ายบายเย
มาเล่นมหาเวทผนึกมารแล้วก็เจอคุณ นั่นแหละมันที่จริงเขาไม่ได้ชื่อทานุกินะครับแต่ผมเรียกทานุกินะครับเพราะว่า จำชื่อไม่ได้นะครับคือ้ขี้ลืมนะครับเยี่ยม